สวัสดีครับผมอยู่นะที่ RrSuperbike เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Z สี่ร้อย ครับผมคันนี้เพิ่งเข้ามานะฮะก็เอามาถ่ายเลยแล้วกันวันนี้ เดี๋ยวชมลูกล่างก่อนครับผม สีสวยมากครับคันนี้ เป็นลายสีดำคาดแดงนะฮะ ล้อแดงด้วย ยางดอกเหลือๆเลยนะครับผมไล่ของแต่งมาเลยฮะด้านหน้าเป็นชิวแต่งนะฮะ ชิวแต่งแล้วก็มีที่จับแฮนด์ ให้สูงขึ้นมาอ่ามีปลอกแฮนด์ของโดมิโนแต่งนะครับเป็นคลัตช์มือเบรกเดิมเนาะอ่าที่จับมือถือด้วยฮะอันนี้ก็แถมให้เลยถ้าขี้เกียจถอดเหมือนเดิม โอเคมีกันล้ม กันล้มมาแล้วก็มีสปอตไลท์ตรงนี้ครับผมเนี่ยสามารถเปิดปิดไฟด้านบนได้เลยนะฮะ
เปิดให้ดูหนะครับ
เนี่ย เนี่ยเปลี่ยนสีได้ด้วยเนี่ย โอเค อ่าแล้วก็มีครอบถังแต่งครับเป็นงานคาร์บอนนะครับ คาร์บอน Kevlar เนาะ อ่า ไล่มาด้านหลังก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า อะไรวะ ท้ายแต่งอ่าเนี่ยครับทับได้นะครับไฟเลี้ยวแต่งด้วย อ่าไฮไลท์สำคัญครับคันนี้จะเป็นท่อแบรนด์นะฮะเป็นแบรนด์ เจ พี ครับผมท่อแท้เลยนะครับผมเบิกใหม่ก็ได้หลายตังค์อยู่ครับคันท่อตัวนี้ เนี่ยฮะอยากให้ดูเครื่องครับกริบมาก
นี่ มีคอมเมนต์ถามว่าอยากฟังเสียงจังครับ
<laughs> เดี๋ยวได้ฟังได้แล้วครับโอเคมาดูเลขไมล์กันเลยครับผม เลขไมล์อยู่ที่หมื่นแปดนะฮะ ไม่น้อยนะครับหมื่นแปด ก่อนส่งรถเรามีสวิตช์ให้อยู่แล้วนะฮะเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องเช็คน้ำเช็คเบรกระบบเบรกน้ำมันเบรกอะไรโอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเลยแล้วกัน ไม่ใช่ นี่เสียงผม นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรอบเดินเบาแล้วครับเกียร์ไม่เบิ้ลนะฮะ ก็จะทุ้มๆหน่อยนะ อันนี้จะบอกว่าถ้าอยากให้ดังกว่านี้ครับมันจะมี มันจะมีตัวถอดตัวนี้ได้นะฮะนะครับถอดออกจากเครื่องมันก็จะลั่นโอเคเดี๋ยวผมเพิ่มให้ฟังนะครับผมลองลองรอบห้าพันก่อนนะ ห้าพัน ไม่ห้าพันหนึ่งหมื่นแล้วกัน
เอาแล้วไปแล้ว
โอเค คันนี้ออกรถจบที่ ห้าพัน บาทครับผ่อนประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะฮะยื่นได้ หกสิบ งวดเลยหรือว่า ห้า ปีนั่นเองค่าผ่อนประมาณ สี่ ปีก็อยู่ประมาณ สามพัน นิดๆนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อทางเพจ RrSuperbike หรือเซลล์ที่ขายอยู่ได้เลยไงก็ฝากเจ้า Z สี่ร้อย คันนี้ด้วยครับผมสวัสดีครับ